การเลี้ยงไก่แบบลดต้นทุนนะครับ กับอ๊อดต้าเกษตรโบราณ อินดี้วิถีไทย อันนี้ผมเลี้ยงไก่อยู่10แต่ก่อนมันมี15ตัว แต่ตอนนี้มันเหลือแค่12ครับเพราะเพื่อนบ้านเอาไปปล่อยนะครับเราปล่อยลงในเรื่องเขา นะครับ นี่คือหนอนแมลงวันโปรตีนที่ไก่ชอบมากนะครับ เป็นหนอนแมลงวันที่ไม่มีพาหะนำโรคอาหารก็ให้เหมือนเดิมนะผมนะ แต่ว่ามันไม่กินครับ มันไม่กินอาหาร มันเคยกินหนอนมา ที่แรกก็ให้อาหารอยู่นะครับมาไก่ชุดนี้ก็คงจะประมาณ1 ปีได้แล้วนะ แต่ว่าออกไข่ก็ได้ดีอยู่นะครับนะอาหารลดต้นทุนก็เป็นหนอนจากธรรมชาติที่เลี้ยงกันมานะครับนะให้อาหารอินทรีย์วันนี้มาลองนับไข่กัน นับไข่กันนะครับนะ เอาไก่12ตัวนะครับนะไก่12ตัวก็ถือว่าไข่ก็ ให้ฟองที่โตแล้วก็สวยด้วยนะอันนี้ครับนะ อะไรนะ2 4 6 8จับทีละ2 10 12 13 14 15 10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ฟอง วันนี้ได้ไข่ไก่16 ฟองเพราะผมอัดแต่หนอนอย่างเดียวครับนะให้กินแต่หนอนอย่างเดียว นี่นะครับนะให้กินแต่หนอนอย่างเดียวก็ถือว่าลดต้นทุนได้เยอะมากนะ เพราะช่วงนี้อาหารนี่มันค่อนข้างจะแพงนะครับนะและไก่ก็สมบูรณ์ด้วยนะครับนะ โรงเลี้ยงหนอนก็ติดอยู่กับไก่นี่ครับนะชอบมากเลยครับอาหารไม่เอาเลย อาหารเต็มที่นะครับนะก็ให้อยู่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ครับนะแต่ว่าเลี้ยงหนอนให้ไก่นะครับนะรู้สึกว่าไก่จะชอบมากกว่า นะชอบด้วยแล้วก็ไข่ดีครับนะ ไข่ดีอันนี้ไม่ต้องสร้างภาพกันนะครับนะเอามาให้ดูเลยก็ไข่ก็เท่าๆกันนะ อาจจะเป็นเบอร์1หรือว่าเบอร์1บวกหรือว่าเบอร์ มันจะเบอร์1บวกมันก็ใหญ่ถ้าจะเบอร์1ก็ใหญ่แต่ว่าเบอร์0ก็ยังเหมือนกับจะไม่ถึงครับนะรอดๆ1บวก up up นะครับนะ1บวก up up กับการเลี้ยงหนอนลูกมันต้องออกมานู่นกินเต็มที่เลย เอาให้เต็มที่ เทคนิคการเลี้ยงไก่นะครับนะไก่ไข่ สูตรนี้เราสามารถไปเลี้ยงกับพวกเป็ดพวกนกสวยงามนะครับหนอนแมลงวันโปรตีนเนี่ย เลี้ยงกบได้ยิ่งดีครับกบในตัวไวมากเลยครับนะโตไวมากเลยก็อีกอย่างหนึ่งคือน้ำไม่เสียเพราะว่าเราเอาไอ้หนอนเนี่ยมาใส่ในถาดไว้แล้วกบมันหิวมันจะก็ดุกดิกดุกดิกนะในถาดกบเห็นก็กบก็จะมากิน กินเสร็จแล้วก็โดดลงน้ำ น้ำก็จะไม่เสียดีกว่าเราที่จะต้องหว่านอาหารลงไปนะครับนะ พวกกบพวกเขียดเนี่ยชอบมากเลยกับถ้าเราฟาร์มกบที่กินหนอนแมลงวันโปรตีนแบบนี้ นี่นะครับนะ สุดยอดมากเลย อ่ะลูกกินเต็มที่หน่อย อ่ะกินให้สมาชิกได้ดูกันหน่อยนี่ครับนะนี่ขาวๆแบบเนี้ย เอาจัดเลย เต็มที่ เต็มที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัว 16 ฟองวันนี้ครับเราถือว่าคุ้มค่า คุ้มค่ามากแล้วนะกับการที่เลี้ยงไก่อ่ะโอเคนะ โอ้ยกับหนอนแมลงวันโปรตีนอันโรงหนอนก็อยู่ตรงนี้ครับ เลี้ยงหนอนก็แบบนี้นะเป็นโรงเลยนะ ไอ้ฝั่งนู้นก็เป็นบ่อโรงพ่อแม่พันธุ์เขา เอาไว้ออกไข่อันนี้โรงเลี้ยงหนอนนะครับแล้วก็ให้เศษอาหารจากห้างสรรพสินค้าครับนะคือหนอนเรากินอะไรอ่ะหนอนก็กินตามยกเว้นสิ่งมึนเมานะครับนะไม่เอานะครับนะไม่เอาสิ่งมึนเมาฉะนั้นเราสามารถเลี้ยงได้และก็ขยายพันธุ์แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับนะไอ้หนอนแมลงวันพวกเนี้ย ขยายพันธุ์แบบไม่มีที่สิ้นสุดกัน นี่นะครับนะสวยงามมากนะครับ